เฉลิมพระชนมพรรษาสมัย ปวงชาวไทยยินดีมีสุขสันต์ หกสิบแปด พรรษาจอมราชัน องค์มิ่งขวัญคุ้มเกล้าผองชาวไทย ทรงดำเนินพระราชกรณียกิจ รังสฤษดิ์ประสิทธิผลรณสมัย ประเทศไทยก้าวหน้าพาเกิดไกล งามวิสัยวัฒนธรรมนำโลกา ขอทวยเทพเทวันอันเลืองฤทธิ์ ตรงประสิทธิ์พระพรชัยในทิสา ขอพระองค์ทรงเกษมเปรมปรีดา ปวงประชาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายชัยรัตน์นวีภาพ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรี พร้อมข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดลพบุรี